สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องพังน้องแตงโมนะคะ วันนี้พ่อควานทำอะไรคะ
ปรับพื้นที่ครับ
ปรับพื้นที่ไว้ทำอะไรคะคุณพ่อควาน
ไว้สร้างบ้านให้น้องครับ
โอ้พอดีว่าคุณพ่อควานน้องแตงโมนะคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นางฟ้าทุกท่านนะครับสวัสดีคุณพี่ๆนะ คุณพ่อเทวดาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้พ่อควานมาเคลียร์พื้นที่นะคะ เอาไว้สร้างบ้านให้น้องแตงโมนะคะ ก็จะเคลียร์ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่า แดดจะได้ไม่ร้อนด้วยนะคะ จะปรับพื้นที่ไว้สร้างบ้านให้น้องแล้วนะคะ จะสร้างตอนไหนคะคุณพ่อ
สิ้นเดือนครับสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
ครับสิ้นเดือนนี้ครับ
มีโครงการแล้ว
มีโครงการแล้วครับสร้างให้น้องได้พักผ่อนนะครับเพราะว่าน้องก็ตากแดดตากลมมาก็ ตากฝนมาก็หลายวันแล้วครับหลายเดือนแล้วหลายปีแล้วครับ
โอ
อยากให้น้อง
้ พ่อควานมีโครงการจะสร้างบ้านให้น้องแล้วนะคะ
มีที่พักนะครับ
นี่พ่อควานก็เลยปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่เอาไว้นะคะ เพราะว่าฝนก็ตกเฉะด้วยใช่ไหมพ่อควาน
ครับเฉะทุกวันเลยครับเฉะ
นี่ก็เลยปรับพื้นที่ให้น้องได้นอนสบายด้วยนะคะ
<laughs> อยากให้นอนได้
แล้วก็ปรับพื้นที่เอาไว้สร้างบ้านให้น้องด้วยนะคะ น้องแตงโมจ้าสวัสดีก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก มาสูงค่ะ
ค่ะก่อนค่ะ
ค่ะก่อนลูก
ค่ะก่อน
สวัสดีคุณแม่นางฟ้าก่อนเลย
ค่ะก่อน
ค่ะเยอะ
เสียงหายไปไหนค่ะสวยๆก่อนลูกค่ะ
ค่ะสวยๆก่อนแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวย
โอ้ยเสียงดังฟังโอ้ย
ๆเสียงดังฟังชัด
สวัสดีเสร็จก็อะไรออกมาอีกเนาะ นี่นะคะพ่อควานก็ปรับพื้นที่ให้น้องนะคะ เพราะว่าเฉะด้วยนะคะ จะปรับพื้นที่ให้น้องได้นอนสบายด้วยนะคะ แล้วก็ปรับพื้นที่เอาไว้สร้างบ้านให้น้องด้วยนะคะ น้องแตงโมจ๋าทำไมหนูไม่ช่วยพ่อละลูกฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ช่วยไม่ได้ค่ะ หนูเล่นอย่างเดียว น้องแตงโมบอกนะคะ ว่าน้องเล่นอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะปรับพื้นที่ไว้ให้น้องนะคะ นอน
แฉะมากครับ
สบายๆนะคะวันนี้นะคะ
คุณแม่ท่านไหนมี พันปลาก็เอามาให้ด้วยนะครับนู่นครับน้ำ
<laughs>
<laughs> น้องแตงโม
ค่ะก็จะปรับพื้นที่ให้น้องได้นอนสบายด้วยนะคะ
เอา
ปรับเอาไว้สร้างบ้านให้น้องด้วยนะคะ นี่ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องแตงโมก็อยู่ในป่านะคะ พ่อควาน เอาดินออกมาแล้วมันไม่เฉะเลยพ่อควาน
ไม่ใช่ครับมันมีน้ำไหลมาทางนี้ครับ
โอ้มันเป็นทางน้ำ
ครับทางน้ำครับ ต้องปรับทางน้ำครับ
โอ้ต้องปราบ พ่อควานบอกว่าต้องปราบ
เพราะว่า ตรงนี้มันจะสูงนะครับน้ำก็จะไหลมาข้างบนนะครับแล้วก็ลงไปทางนี้ครับ
โอ้ยถ้างั้นเวลาน้องแตงโมคลอดลูก เราก็ต้องไปหาดินมาใส่อีกใช่ไหมพ่อควานเพราะว่า
ครับต้องหาดินใส่ครับต้องเพิ่มดินอีกครับ
เวลาน้องคลอดก็จะต้องหาดินเพิ่มให้น้องนะคะนี่นะคะเพราะว่ามันจะต่ำอยู่ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็จะต่ำนะคะ
ต้องเพิ่มดินต่อนะครับ อันนี้ก็แค่ ขุดหน้าดินนะครับขุดหน้าดินเฉยๆ
อันนี้ก็พ่อควานก็แค่ขูดหน้าดินนะคะเพื่อให้น้องได้นอนสบายในคืนนี้นะคะเพราะว่าคืน
เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ
ค่ะสงสัยคืนนี้ฝนคงไม่ตกนะคะน้องแตงโมจะได้นอนสบายแล้ว
ครับต้องปรับหน้าดินก่อนนะครับให้ดินมันแข็ง
ก็ทำตอนกลางคืนนะคะแดดจะได้ไม่ร้อนนะคะ อากาศก็เย็นสบายด้วยนะคะ
ต้องทำกลางคืนนะครับเพราะว่าทำตอนกลางวันก็แดดร้อนนะครับ ที่พัทยาเอาอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝน นี่ครับทางน้ำครับเป็นทางน้ำ ต้องปรับทางน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คุณพ่อควานก็จะไปเอาดินนะครับมาถมอีกนะครับให้มันสูงนะครับ
โอ้ไปเอาดินทรายใช่ไหมพ่อ
ครับผมดินทรายครับ
โอ้พ่อควานจะต้องไปหาดินทรายมาใส่ให้น้องอีกนะคะเพราะว่าดินทรายเก็บกักน้ำดีใช่ไหมพ่อมันดูดน้ำดี
ครับน้องก็จะนอนได้สบายครับเพราะว่ามันชื้นนะครับมีน้ำชื้น
เพราะว่าน้ำมันจะไม่ค้าง น้ำมันจะไม่ค้างมันจะดูดน้ำทรายจะดูดน้ำได้ดีนะคะ
ในตัว ครับ ครับทรายจะดูดน้ำนะครับ
พ่อควานก็เลยจะเน้นเป็นดินทรายแทนนะคะ
ครับ อันนี้ก็ปรับหน้าดินนะครับทำร่องน้ำนะครับ ปรับหน้าดินก่อน นะครับอีกสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือน คุณพ่อควานก็จะ สร้างบ้านให้น้องนะครับ เพราะว่าปรับหน้าดินก่อนนะครับแล้วก็ เอาดินมาถมนะครับ ถมแล้วก็คุณพ่อควานก็จะสร้างบ้านให้น้องนะครับ สร้างที่พักให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องก็ท้องแก่แล้วครับ อยากให้น้องได้พักผ่อนสบายๆนะครับ หน้าดินก็มีแต่ดินทรายนะครับ นี่ครับต้องปรับหน้าดิน อาโมก็ลองเชื่อผม
นี่นะคะน้องแตงโมก็โยกรอนะคะโยกมอง พ่อควานนะคะปราบหน้าดินให้นะคะคุณแม่แม่นี่นะคะ
วันนี้นอนสบายไหมลูก
วันนี้น้องแตงโมได้นอนสบายแน่นอนเลยเพราะว่าไม่เจะแล้วพ่อควานนะคะพ่อควานก็ปราบหน้าดินให้น้องนะคะ
อาจจะนอนไม่สบายนะ
เพราะว่าฝนก็ตกมาหลายวันเลยนะคะก็ทำให้ที่นอนของน้องนะคะเฉะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ พอดีก็เลยปราบหน้าดินเอาไว้สร้างบ้านให้น้องด้วยนะคะ
ปรับหน้าดินนะครับเพื่อสร้างบ้านให้น้องนะครับ
น้องแตงโมโยกมีความสุขเลย
ยกมีความสุขแต่พ่อ เหนื่อย
<laughs> ให้รางวัลพ่อควานก่อนวะน้องแตงโม
หอมแก้มก่อน หอมแก้มพ่อก่อน
ให้กำลังใจคุณพ่อก่อนวะ
จุ๊บ
นี่โอ้ย ให้กำลังใจพ่อแล้วน้องแตงโม
จุ๊บเลย
โอ้ยคุณพ่อควานหายเหนื่อยเลย
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อควานหายเหนื่อยไหมลูกสาวมีการหอมแก้มให้กำลังใจคุณพ่อด้วย
ขออีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ หอมแก้มเลย จุ๊บ
เอาอีกข้างหนึ่งอุ้ยให้กำลังใจพ่อควานด้วยนะคะ นี่อุ้ย อุ้ย
น่ารักจังเลย
พ่อควานหายเหนื่อยหรือเปล่าพ่อควาน
หายแล้วครับหายแล้วลูกสาวมีกำลังใจให้แล้ว
โอ้ยพ่อควานบอกว่าหายเหนื่อยแล้วลูกสาวมีการส่งกำลังใจให้พ่อควานด้วยอู้ทำไมเก่งจังเลยน้องแตงโม
มีกำลังใจให้ลูก
เอ๊ะมีการให้กำลังใจพ่อควานด้วย
อ่ะพ่อหอมหน่อย เฮ้ย น่ารักจังเลย
ทำไมเก่งจังเลยน้องแตงโม แบบนี้พ่อควานก็หายเหนื่อยเล
ครับหายเหนื่อยแล้วครับหายเหนื่อยแล้ว
ยมีลูกสาวนะคะมาหอมแก้ม
มีลูกสาวให้กำลังใจ
หอมแก้มให้กำลังใจพ่อควานด้วย
ลูกสาวท้องครับลูกสาวท้อง น้องแตงโม ให้กำลังใจพ่อแล้วพ่อมีกำลังใจแล้ว
นี่โอ้ยพ่อมีแรงขึ้นมาเลยลูกสาวส่งกำลังใจให้นะคะ มีการมาหอมแก้มให้กำลังใจพ่อควานด้วยอุ้ยดูนะคะน้องแตงโมนะคะ
เก่งจังเลยลูกฉัน
พ่อควานก็จะปรับหน้าดินให้น้องนะคะให้น้องได้นอนสบายนะคะเพราะว่าก็เฉะมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝนน่าจะไม่ตกนะคะคืนนี้นะคะน้องน่าจะได้นอนสบาย
50 50 ครับคุณแม่ครับไม่
<laughs>
มี ดาวเลยครับ
ใช่ไม่มีดาวให้เห็นเลยนะคะ
50 50ครับ
ก็กลัวจะตกมาดึกๆนะคะหรือว่าก่อนจะ เช้าแน่นอนเลยเมื่อวานก็ตกตอนจะเช้านะคะวันนี้ก็ ขออย่าให้ตกเลยเนาะแตงโมจ๋า อย่าให้ตกเลยน้องแตงโมจะได้นอนสบายๆนะคะ
ครับถ้าตกตรงนี้ก็เฉะเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าตกมาก็เฉะเหมือนเดิมนั่นแหละ พ่อควานแม่ควานก็เลยภาวนาอย่าให้ฝนตกนะคะจะได้ให้น้องแตงโมได้นอนสบายๆนะคะ
ครับอย่าให้ตกเลยลูก อาปากแล้ว
โอ้ยหาวนอนแล้วใช่ไหมน้องแตงโม
เป็นไงลูก เพื่อเราเนี่ย
น้องแตงโมหาวนอนแล้ว น้องแตงโมเมื่อไหร่พ่อจะทำเสร็จเนาะน้องแตงโมจะได้กิน หญ้าน้องจะได้นอน
ปรับก่อนนะครับแป๊บนึงไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
พ่อควานก็บอกว่าขอปรับหน้าดินให้น้องก่อนไม่ต้องรีบลูกสาวพ่อควานว่าไม่ต้องรีบลูกสาวเดี๋ยวพ่อขอปรับหน้าดินให้หนูนอนก่อนเดี๋ยวพ่อจะให้หนูกินหญ้านะคะ นี่นะคะ ความน่ารักนะคะความน่ารักของพ่อควานกับน้องแตงโมนะคะ
พอเหนื่อยเลยลูก
พ่อเหนื่อยแล้วทำยังไง
ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจก็เลย
พ่อเหนื่อยแล้วทำยังไงลูกโอ้ยนี่นะคะ
ขอกำลังใจ โอ้ขอกำลังใจวะดิ
นี่พ่อบอกว่าพ่อ้เหนื่อยแล
โอ ขอกำลังใจ้
วก็ให้กำลังใจพ่อควานเล
โอ้มีแรงเลย
ย ทำไมเก่งจังเลยน้องแตงโม
มีแรงแล้วมีแรงแล้ว ลูกสาวให้กำลังใจแล้ว
น้องแตงโมทำไมเก่งจังเลยพ่อควานบอกว่าพ่อเหนื่อยแล้วน้องแตงโมรีบให้กำลังใจพ่อควานเลยเก่งสุดๆเลย ลูกสาวของใครเนาะ
โอ้นะครับ
นี่เดี๋ยวพ่อควานปรับหน้าดินเสร็จนะคะก็จะให้น้องได้กินหญ้าให้น้องได้พักผ่อนนะคะ ลูกสาวนะคะลูกสาวของพ่อควานนี้น่ารักสุดๆเลยรู้จักให้กำลังใจพ่อควานด้วย ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามช่องเล็กๆของน้องแตงโมด้วยนะคะ
ครับ โมจ๋าช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนเรียกคุณแม่คุณพ่อช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนเร็ว
เรียกคุณแม่ก่อนแล้วลูกค่ะ
ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ
นี่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องเล็กๆนะคะชื่อช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกบอกคุณแม่ก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ